จางค่ะ
ครับ
แหมอยากจะเปิดเสียงเบิ้ลเครื่องจังเลยบึ้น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  สวัสดี <laughs>
ก็วันนี้ก็ยังปิดโอเคนะไม่ได้มีอะไรนะฮะ
อัปเดตหน่อย
วันนี้ก็ยังโอเคนะครับไม่ได้มีอะไรเสียหายเนาะ
ค่ะ
เพียงแต่ว่าโอเคแหละราคาอาจจะยังไม่ได้วิ่ง ปุ๊ดป๊าบอย่างที่เราคาดหวังไว้เนาะอ๋อแต่ว่าอ่ะเนี่ยถ้าดูทรงกราฟโดยรวมมันก็ยังไม่มีอะไรเสียหายเนาะก็ยังปิดได้เขียวๆอยู่ก็ยังลุ้นต่อนะยังลุ้นต่อ
ค่ะ มาอยู่นะ ค่ะ ลุ้นต่อนะ
ใช่ครับผมก็
นี่ สวัสดีลุ้นต่อ
ลุ้นๆให้ถูก <laughs> ถูกทุกตัวนะ
<laughs>
เพราะว่าเราทำสถิติมาแล้ว5ตัวเราถูกต้องหมดนะฮะมาทุก
ถูกค่ะ ใช่ ตัวนี้ก็เริ่มมาแล้วล่ะ
สัปดาห์ก็ให้ครบให้ ตรงทุกสัปดาห์นะฮะ ก็อันนี้ก็ยังโอเคเนาะก็ยังโอเคก็ลุ้นต่อนะไม่
โอ้ ค่ะ
ได้มีอะไรที่แบบน่ากลัวอะไรในตอนนี้นะครับยกเว้นหลุด 43เนาะ
ได้ ค่ะ
ก็ให้พิจารณาเรื่องคัดลอสไปนะครับ
cut loss ไปนะจ๊ะเอาล่ะสวัสดีลุ้นต่อได้แล้วเซตเราล่ะคะลุ้นต่อได้ไหม
ผมคิดว่ามันเป็นภาพของการแกว่งตัวแล้วแหละนะฮะถามว่าลงแรงไหมก็คิดว่าไม่น่าจะลงแรง
ค่ะ อืม
นะครับตรงแนวรับ1610เนี่ยผมคิดว่าอยู่ละ
ค่ะ
นะฮะตรงแนวนี้เนาะ1610เนี่ยคิดว่าช่วงนี้ไม่น่าหลุด
ค่ะ
นะครับแต่ถามว่าแบบ มันจะไปได้แรงๆไหมนะฮะก็ยังไม่ได้มองภาพแบบนั้นนะเพราะว่าอะไรครับเพราะว่า นั้นคุณลองดูวอลลุ่มการซื้อขายสิครับ 46,000 เนี่ย
เนาะน้อย
เมื่อวานนี้เหมือนจะดีนะ 50,000 กว่าแต่จริงๆมันมีบิ๊กล็อต แมคโครเนาะ
เอาแมคโครค่ะ
ประมาณ6 หรือ 8,000 เนี่ยถ้าผมจำตัวเลขไม่ผิดก็ต้องหักออกไปก็อยู่ประมาณสัก 50,000 ต้นๆเพราะนั้นเนี่ยผมมองว่าวอลลุ่มแบบนี้มัน จะหวังกินคำใหญ่ๆกินคำยาวๆเนี่ยมันน่าจะยากนะแต่ว่าเรื่องของการ
ค่ะ
trading สั้นๆเนี่ยก็น่าจะโอเคยังเล่นได้อยู่นะฮะ
ค่ะ
ก็ถ้าไม่หลุด1610ก็ยังโอเคนะครับ
ศูนย์ไม่หลุดได้อยู่นะแล้วที่เฟกกี้
ใช่ ทีเฟกเมื่อเช้านี้เราแนะนำเป็น ย่อเปิด long เนาะ
ค่ะ ย่อเปิดหลอกอ่า
ครับผมก็ภาพรวม ก็ต้องบอกว่ามันยังไม่ได้เปลี่ยนอะไรมากนักนะครับเพราะว่า
ค่ะ
TFEX รอบนี้เราไม่ได้ใช้เส้น10เนาะเราจะใช้ตัวนี้แทน ตรงบริเวณ980นะครับเพราะว่าตรงเนี้ยแนวเนี้ยมันรับมา 2-3 วันตรงนี้ด้วยนะฮะแล้วก็มาโซนนี้ด้วย
ค่ะ
นะครับเพราะนั้นเนี่ย ก็มองว่าถ้าไม่หลุด980ยังเป็นลักษณะของการย่อลองอยู่
ค่ะไม่หลุดนะคะ
อาจจะย่อลองอยู่ใช่
ค่ะ โอเคแล้วทองคำล่ะพี่
ทองคำนะครับ ทองคำเมื่อเช้านี้เราก็แนะนำให้เป็น ย่อ long เหมือนกันนะครับแต่ว่าอย่างที่อธิบายไปช่วงเช้าเนาะว่า indicator มันยังขัดแย้งกันนะครับเพราะฉะนั้น
ค่ะ อืม ค่ะ
ทองคำแล้วก็ TFEX ช่วงนี้เป็นย่อ long แต่ว่าเล่นสั้นๆเราไม่ได้หวังคำใหญ่จากการเข้า
ค่ะ
position ในช่วงนี้ นะครับ
ค่ะ
ก็ ทองคำยังเป็นย่อ long นะยกเว้นหลุดแนวนี้เนาะ
ค่ะ
740นะฮะ low เดิมเขา1740อันนี้เป็นแนว cut loss
ค่ะ
นะส่วนแนวต้านก็โซนนี้เนาะสองโซนนี้นะ
ค่ะ
1780ถึง 1,800
ถึง1,800เอาล่ะครบถ้วนทีนี้อยากจะถามพี่กัจจังว่าหุ้น โรงไฟฟ้า ตามต่อได้ไหม
แสดงว่าตอนเช้าไม่ได้ฟังผม <laughs>
<laughs>
เพราะว่าจริงๆตอนช่วงเช้าเนี่ยผมแนะนำมีพูดถึงโรงไฟฟ้าค่อนข้างเยอะเลยแหละ
อัปเดตหน่อย ค่ะ
นะฮะก่อนที่จะมาแนะนำตัวสวัสด์เนาะคือโรงไฟฟ้าเนี่ยจริงๆต้องบอกว่าตอนนี้เนี่ย ธีมการลงทุนมันเริ่มเปลี่ยนแล้ว
ค่ะ
นะครับคือตอนนี้เนี่ยในเรื่องของการประชุมเฟดเนี่ยพูดมาชัดเจนเลยว่าจะมีเรื่องของการชะลอการขึ้นดอกเบี้ย
ค่ะ อืม
นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยเราก็คาดหวังนะเนาะว่าตัวบอนด์ยิวของสหรัฐเนี่ยน่าจะมีการอ่อนตัวลง
ค่ะ
อันนี้อันแรกนะฮะอันที่สองในเรื่องของ recession ที่น่าจะเกิดขึ้นในปีหน้า นะครับ ก็ตัวนี้เป็นอะไรที่ทำให้พวกกองทุนหรือตัว fund flow เนี่ยตอนนี้นะกำลังที่จะเข้าไปหาพวก ตัวหุ้นหรือเป็นการลงทุนอะไรก็แล้วแต่นะที่ได้ผลตอบแทนที่ค่อนข้างคงที่
อืม ค่ะ
นึกภาพออกไหม ก็คือเหมือนว่าเศรษฐกิจไม่ดี แนวโน้มดอกเบี้ย น่าจะ peak หรือกำลังจะผ่าน peak เพราะนั้นเขากำลังจะหา asset ที่เข้าไป fix ตัวดอกเบี้ยให้สูงสูง
ค่ะ
นึกภาพออกไหม
อืม
นะคือดอกเบี้ยกำลังลงคุณก็ต้องรีบหา asset ที่มันให้ดอกเบี้ยสูงสูงfix เอาไว้เพื่อให้ได้กำไรในอนาคตถ้าเกิดเศรษฐกิจชะลอตัวแล้วดอกเบี้ยลง
ค่ะอา ค่ะ
เพราะนั้นเนี่ยตอนนี้เนี่ยถ้าเป็นหุ้น มันจะกลับเข้ามาสู่พวกหุ้นที่เป็นรายได้มั่นคง
อืม
ก็คือโรงไฟฟ้านี่เอง
ค่ะ
พวก utility ทั้งหลายนะพวกสาธารณูปโภคทั้งหลาย ไฟฟ้าประปาหรือจะเป็นโรงพยาบาลก็ได้
อืม
นะหรือจะเป็นพวกมือถือก็ได้
อืม
นะพวกนี้มันไม่ได้สวิงมากพวกนี้มันจะเริ่มจะเข้ามานะฮะให้ผลตัวที่ให้ผลตอบแทนดีนะครับแต่ว่าทำไมช่วงนี้ถึงโรงไฟฟ้าขึ้นเยอะ
ค่ะ อืม นั่นน่ะ
เนี่ยดู GPSC เนาะดู Gulf Energy อะไรพวกนี้โอ้ทำไมช่วงนี้
ค่ะ
มันวิ่งแล้วไอ้ตัวอื่นทำไมมันไม่วิ่งเพราะว่าช่วงนี้ราคาน้ำมันลง
ราคาน้ำมันลง
นี่นะผมโชว์กราฟให้ดู
ค่ะ
ราคาน้ำมันลงแน่นอนนะพอราคาน้ำมันลงพวก พลังงานที่เป็นตัวทดแทน
อืม
ก็คือพวกแก๊ส พวกถ่านหินมันก็มีแนวโน้มน่าจะปรับตัวลงตามน้ำมันนะถูกไหมเนาะมันเป็น logic ที่ล้อกัน นะฮะเพราะฉะนั้นตอนนี้ด้วยธีมที่ผมบอก
ค่ะ
นะฮะว่า ตัวเงินเนี่ยกำลังวิ่งเข้าหาหุ้นที่มันเป็นมีรายได้มั่นคง
อืม
ประกอบกับตัวนี้มีเรื่องของตัวต้นทุนพลังงานที่มีแนวโน้มน่าจะลดลง
อ๋อ
แล้วก็ในส่วนของตัวการประมูล
ค่ะ
ตัวโรงไฟฟ้ารอบใหม่ 5,000 เมกะวัตต์ตรงนั้นนะ
อืม
แล้วก็มีอันหนึ่งที่นักลงทุนอาจจะไม่ได้คิดกันก็คือในเรื่องของตัวค่าเงินบาท ที่แข็งค่าขึ้นพวกเนี้ยพวก
ค่ะ
GPSC พวก Gulf Energy หรือตัว B-Green พวกเนี้ยเขาจะมีเงินกู้ที่เป็นเงิน
อืม
US เยอะ เพราะนั้นช่วง Q3 เนี่ยบาทอ่อนเนาะตอน
อืม
ช่วงตรงเนี้ยบาทอ่อนเนาะ พอตอนนี้บาทแข็งปุ๊บไอตัว exchange น่ะที่เคยเป็น loss มันจะพลิกกลับมาเป็นบวก
ค่ะอืม
อันนี้คือหลายๆเหตุผลว่าทำไมโรงไฟฟ้าถึงเป็นที่เขาเรียกที่น่าจับตาก็แล้วกันกระแสในช่วงนี้นะฮะคือหลายเหตุผลจริงๆนะฮะ
อืม ค่ะ
จริงๆถ้าฟังตั้งแต่ช่วงเช้านี้น่าจะได้รอบไปแล้วนะฮะเพราะว่า
อืม
ช่วงเช้าก็อธิบายให้
เช้านะ <laughs> โอเคค่ะอันนี้มีคำถามเพิ่มเติมจากพี่ที่ ถามเรื่องทีเฟกถามว่าคำว่าหลุด980เนี่ยคือหลุดระหว่างวันหรือว่าปิดสิ้นวันคะ
โอเคถ้าคุณเป็นนักเทรดเนาะถ้าคุณเป็นนักเทรด
ค่ะ
สมมติคุณเป็นสายเทรดอะหลุด cut เลยไม่ต้องคิด
ค่ะอ่าหลุดเลย
แต่ถ้าคุณเป็นสายที่แบบถืออะเนาะ
อืม
แบบถือรอได้นิดนึงอะไรเงี้ยนะหรือว่าไม่ได้เทรดแบบโอ้โหซิ่งมากมายเงี้ยอ่ะก็อาจจะดูปิดก็ได้ครับถ้าหลุดก็
ค่ะ
cut loss ออกไป มันแล้วแต่นิสัยอ่ะอันนี้จริงๆมันตอบยากเนาะเพราะว่าบางทีหลุดไปในระหว่างวันแล้วมันก็สะบัดขึ้นมันก็มี นะฮะหรือว่าบางวันหลุดไปแล้วหลุดเลยก็มีนะฮะเพราะนั้นตรงนี้ต้องเรียนตรงๆว่ามันตอบยากมากมันขึ้นอยู่กับนิสัยเราเนาะว่าเราเป็นเทรดแบบจี๊ดจ๊าดเลยถ้าเทรดจี๊ดจ๊าดก็
อือหือ ค่ะ
cut เลยครับไม่ต้องคิดเยอะ
โอเคค่ะพี่กระจังใช้เส้น EMA ออะไรบ้างคะในการดูเทรนด์
นี้เลยครับนี่มีโชว์ให้ดูอยู่แล้วเนาะ
ค่ะ เส้น10
10 50 200 อันนี้กรณีที่จริงๆ3เส้นเนี่ยผมใช้นานละนะก็เลยไม่ได้เปลี่ยน
50 200 ค่ะ อืม
นะครับแต่ว่าจริงๆมันก็จะมีอีก เขาเรียกอะไรอะเทคนิคที่มันต้องเปลี่ยนแปลงไปตามสถานการณ์มันก็อาจจะ มีประยุกต์บ้างอะไรเงี้ยนะแต่ว่าส่วนใหญ่มันจะล้อๆกับพวกนี้แหละอย่างเช่น10อาจจะขยับเป็น15ถ้าช่วงไหนดัชนีมันผันผวนมากอะไรเงี้ย
อืม อ๋อ
นะครับเพราะว่าคุณยิ่งใช้
ค่ะ
เส้นที่มันน้อยลงอ่ะเนาะยิ่งสั้นอ่ะความผันผวนมันก็ยิ่งเยอะเวลาหลุดมันก็หลุดเร็วอะไรเงี้ยนะครับมันแล้วแต่จังหวะอะไรเงี้ยนะครับ
อืม ค่ะ อืม
ก็ต้องบอกตรงๆว่ามันมีหลาย เขาเรียกอะไรหลายเซตที่เซตเอาไว้อ่ะ
อ๋อ
แล้วแต่ช่วงจังหวะมากกว่าครับแต่ว่าหลักๆก็ตัวนี้นะฮะ10
ค่ะ
50 200นะฮะ
ค่ะเซตตามนี้ได้เลยอ่ะของหุ้นรายตัวสักสองสามตัวละกันนะพี่กัสพี่เขาถามมาถึงตัวของ
ค่ะ
Next ค่ะพี่เขาติดอยู่19.7เอายังไงดีคะ
19.7 ถ้าตอนนี้ผมมองว่ายังไม่ได้มีปัญหาอะไรนะ
ค่ะ
ถ้าดูตามชาร์ตนะฮะเพราะว่า ทำไมบอกว่าไม่ได้มีปัญหาอะไรเพราะว่าถ้านักลงทุนดูดีๆนะฮะเนี่ย ตรงนี้มันเป็นลักษณะยกโลอยู่
ค่ะ
โอ้เนาะมันยังไม่ได้หลุดเทรนขาขึ้นเลยเพียงแต่ว่าพอมันย่อมาปุ๊บมันนิ่งมาประมาณ 2-3 อาทิตย์แล้วเริ่มรู้สึกว่าเฮ้ย ฉันกังวลและอะไรเงี้ย
ค่ะ
นะเพราะนั้นก็คงต้องรอแหละเพราะว่าจริงๆต้องบอกว่าเวลาหุ้นลักษณะแบบนี้เนาะ
อืม
สิ่งที่มันดูง่ายสุดคือให้นักลงทุนมาดูข้างล่างเนี่ย
วอลลุ่ม
ลองสังเกตดูนะ ตอนที่มันขึ้นนะ เนี่ยนะเดี๋ยวแป๊บนึงเนาะเดี๋ยวผม
ค่ะ
พอดีช่วงเย็นจะมีเวลาอยู่แล้วก็เลยไม่ได้
ดีเลยค่ะพี่
ก็พยายามจะแบบให้แบบให้ความรู้นักลงทุนด้วยใช่ใช่
รายละเอียดหน่อยค่ะ
อ่ะลองดูเนาะอันนี้ผมจะตีให้ดูเนี่ยช่วงที่มันขึ้นแรงๆเห็นไหม
ค่ะ
ลองดูวอลลุ่มด้านล่าง กับช่วงที่มันพักตัว
อืม
แล้วดูวอลลุ่มด้านล่างต่างกันไหม
ต่างกันค่ะ
นั่นแหละ มันเห็นอยู่แล้ว
อืม
เพราะนั้นเนี่ยมันเป็นที่มาที่ไปว่าทำไม หลังๆเนี่ยผมให้น้ำหนักกับวอลลุ่มมากไม่ใช่หลังๆหรอกผมให้น้ำหนักวอลลุ่มมานานละ
อืม ค่ะ
ส่วน indicator ค่อนข้างให้น้อยลง
อืม
วอลลุ่มจะดูเยอะที่สุดเพราะว่าพอเราดูวอลลุ่มเป็นเนี่ยเราก็จะเข้าใจว่าอ๋อตลาดคิดอะไรอยู่
อืม ค่ะ
เพราะนั้นก็อย่าลืมนะครับคอร์ส advance
แอดวานเบิ้ลเครื่องเสาร์นี้แล้วพี่ทันเปล่าไม่รู้อะแต่ว่ามันเป็นออนไลน์ไงสมัครปุ๊บเราก็ดึงได้เลยแหละ
ไม่แต่ว่าจริงๆเนาะคือเราพยายามจะแบบ จะสื่อสารให้นักลงทุนเข้าใจว่าไอ้ 5ตัวหรือ6ตัวที่เราแนะนำมา
ค่ะ
แล้วมันมาถูกทางได้หมดเนี่ยมันไม่ฟุกนะนักลงทุนผมพูดตรงๆนะผมไม่ได้ฟุกนะ
ค่ะ มันต้องมีจุดในการสังเกตอะนะอืม
มันต้องฝึกสังเกตให้เป็นแล้วคุณจะรู้ว่าแล้วสิ่งที่วันนี้ขนาดดูง่ายๆเนี่ยอ่ะ
ค่ะ
หุ้นตอนหุ้นขึ้นดูวอลลุ่มดิ แล้วตอนหุ้นพักดูวอลลุ่มสิคุณก็เห็นอยู่แล้ว
อืม ต่างกัน
ลักษณะวอลลุ่มเนี่ยมันไม่เหมือนกันในแต่ละช่วงเพราะนั้นถ้าคุณรู้อ่ะแล้วช่วงที่ อย่างเช่นวันนี้ตัวสวัสด์ใช่ไหม
อ่าสวัสดี
อย่างเช่นวันนี้อ่ะเป็นช่วงพักตัว
อืม
แล้วเรารู้ว่า volume ด้านล่างมันเป็นยังไงมัน
ค่ะ
เนี่ยนะฮะ volume ด้านล่างมันเป็นยังไงแล้วมันเตรียมที่จะขึ้นไหมอ่ะคุณลองคิดดูดิว่าคุณจะได้ต้นไม้ขนาดไหนนะต้นรอบขนาดไหนนะ
อืม ค่ะต้นรอบ อืม
อันนี้เป็นสิ่งที่ เดี๋ยววันเสาร์เนี่ยเราจะได้เรียนรู้กัน นะครับแล้วก็ผมคิดว่า
ค่ะ
สิ่งที่ผม ถ่ายทอดเนี่ยมันไม่ยากผมใช้คำพูดไม่ยากเนาะแล้วเราจับต้องได้เอาเป็นว่าจับต้องได้แน่นอนผมกล้ายืนยัน
ค่ะ อ่าได้เลยศิษย์เก่าเขามา
นะฮะมีทุกอย่างมีพรูฟอะไรอย่างเงี้ย
confirm อยู่แล้ว
ใช่
ศิษย์เก่าพี่หลายรุ่นแล้วนะไม่ใช่แบบเพิ่งเปิดนะหลักสูตรเนี้ยเออ
ใช่อันนี้ก็ไม่ได้เปิดมา2 ปีแล้วเนาะ
ใช่ค่ะ
เพราะนั้นก็ใคร ก็เดี๋ยวรอบนี้แล้วก็ไม่รู้อีก2 ปีหรือเปล่านะ
ได้ไม่เลยอ่ะไม่อยากให้พลาดกันนะลองมาเรียนรู้ด้วยกันนะคะเวลามาหาหุ้นซิ่งซิ่งจะได้หากันเป็นนะคะแล้วจะได้มาถามพี่กัดได้ถูกตัว่ด้วยเนาะ
ใช ใช่ใช่
ได้เลยค่ะอ่ะวันนี้ขอบคุณพี่กัดมากๆเลยนะคะแล้วเดี๋ยวสัปดาห์หน้าเรามาอัปเดตกันใหม่ขอบคุณมากสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ขอบคุณคำแนะนำจากพี่กระจังด้วยนะคะก็อย่าลืมนะหลักสูตรเบิ้ลเครื่องยังทันอยู่นะคะใครสนใจก็ติดต่อทีมงานไปได้เลยนะคะที่ @bllmi รวมทั้งหลักสูตร